ขึ้นช้าๆอ่าไป เออ ยิง
โอ้โห
ว้าว โอ้เยอะ เฮ้ยไม่ไม่เคยเล่นเครื่องนี้เลยนะคะเนี่ยโอ้ยดาสวยมาก โอ้
ดูนี
ดาสวย
่
โอ้ โอ้ นี่น้องมาตาของเล่นเยอะจัง เดี๋ยวเลอะมืออันนี้ต้องไปล้างนะคะ
เยอะมา ก
ไปยิงมาหน่อย
เยอะมาก เยอะ
Nice.
วางเยอะมาก
What do you play with? Toys, toys. What do you play with? Toys, toys. What do you play with? Toys, toys. What do you play with? A toy car.
ขอวงก่อน
Toy helicopter, a tiny bubble blower, toy truck, toy car. What's your favorite toy? I ride a rocking horse, I fly a big cat.
บีบ
Teddy bear, skateboard. How do you play with that?
บีบแล้วก็ ทำให้มีลมเข้าไปฟ้าบช้าๆโอ้ ไปเลยลุย เฮ้ย จะเอะ
หนึ่ง
<laughs>
อุ้ย
โอ้ยระวังเข้าตาลูก
แปด
มันใหญ่เกินไป
อุ้ยอันนี้สุก เก็บได้
อืม
หิวหรือเปล่าคะ
เยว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 
ป้าไม่แปะอยู่ที่แก้วเหรอคะ
มันตาย่าแต้มถามหาทุกวันเลย
Yummy.
ได้เป็นอะไรอ๋อผมผมผม
Bye bye.
ผม